ถ้าให้เทียบเลือกระหว่างกินวิตามินละลายในไขมันช่วงท้องว่างกับหลังอาหาร จงเอามากินหลังอาหารค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเรากินช่วงท้องว่างอาจจะต้องแบบมีน้ำมันอย่างอื่นไปช่วยทำละลายมันก็จะดีขึ้นเนาะแต่กินหลังอาหารดีกว่านะพวกเราวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการกินวิตามินนะคะ ว่ากินตอนไหนดีที่สุด เพราะฉะนั้นในไลฟ์นี้เราจะมาทำความเข้าใจกันตั้งแต่ในเรื่องของวิตามินนะคะ ว่าแต่ละอย่างมันมีอะไรบ้าง แล้วการเลือกกินของแต่ละคนและวิตามินแต่ละตัวเนี่ยนะคะ เราควรเลือกกินแบบไหนอะไรกินด้วยกันได้อะไรไม่ควรกินด้วยกันนะคะเอาวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของวิตามิน เกลือแร่เกลือแร่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเวลาเรากินเราอาจจะกินทั้งเกลือแร่และอาจจะกินทั้งวิตามินจนหลายๆคนเรียกรวมไปว่าเป็นวิตามินนะคะแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะวิธีการกินจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะพวกเรานะแล้วก็รวมถึงกรดไขมันดีนะคะอ่ะอันนี้ก็อย่างเช่นโอเมก้าสามรวมถึงในเรื่องของสารอาหารตัวอื่นๆเช่นในพวกของไฟโตนิวเทรียนต่างๆไบโอฟลาโวนอยด์นะคะพวกไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยมันควรจะกินด้วยกันยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติว่าวิตามินซีอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราไปกินวิตามินซีเดี่ยวๆอาจจะไม่ได้ประโยชน์ก็ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเลือกกินอาหารเสริม วิตามินเกลือแร่อะไรพวกนี้เราพวกเราจะต้องแบบหาความรู้ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลากินแล้วอ่ะจะได้ไม่ขาดทุนเนาะพวกเราไม่ใช่แบบกินแล้วเหมือนไม่กินแบบนี้นะ ทีนี้ในเรื่องของวิตามินมันจะมีวิตามินอยู่สองกลุ่ม ก็คือในกลุ่มที่ละลายน้ำกับในกลุ่มที่ละลายในไขมันนะคะ วิตามินในกลุ่มที่ละลายน้ำอย่างเช่น วิตามิน ซี วิตามิน B ทั้งหลายนะคะ บี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็คือแบบในวิตามินกลุ่ม B complex ทั้งหมดเอาง่ายๆนะคะ หมอพูดชื่อไม่ครบนะ ส่วนวิตามินที่ละลายในไขมันมี A D E K โอเคเก่งมาก Fish Oil เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกรดไขมันโอเมก้าสามนี่ก็คือ Fish Oil นะพวกเราก็พอเรารู้ว่าวิตามินที่ละลายในน้ำมี C D วิตามินที่ละลายในไขมันมี A D E แล้วก็ K นะคะ เกลือแร่ที่เรากินบ่อยๆ ก็อย่างเช่นแคลเซียม ถูกไหมมีอะไรอีกแมกนีเซียม ในกลุ่มฟอสเฟตพวกนี้ก็ใช่นะคะสังกะสี มีธาตุเหล็กนะตัวไอออน มีอะไรอีกแมงกานีส มีโอ้เยอะแยะมากมายถูกไหมไอโอดีนอะไรเงี้ยนะคะ ก็แบบช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญของร่างกายนะ จริงๆมีเยอะมากนะ ทั้งวิตามินเกลือแร่กรดไขมันดี ทั้งหมดที่ที่พูดมาเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยมันอยู่ในอาหารตามธรรมชาติที่เรากินอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปไปสืบหาข้อมูลนิดนึงว่าอาหารประเภทไหนที่มันมีวิตามิน หรือเกลือแร่หรือในกรดไขมันอย่างที่เราแบบอยากจะเพิ่มมันเข้าไปมากกว่าตัวอื่นๆนะทีนี้เอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงก่อนอื่นนี่มีใครเคยสงสัยป่ะว่าจะรู้ได้ไงคะว่าหนูผมพี่ป้าว่าควรจะกินวิตามินอะไรเท่าไหร่เคยสงสัยป่ะถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดคือเจาะเลือดค่ะดูว่าวิตามินเกลือแร่พวกสาร antioxidant นะคะหรือในกลุ่มของตัวสารอาหารต่างๆในร่างกายหรือตัวที่มันช่วย ป้องกันโรคต่างๆในร่างกายเนี่ยนะคะมีอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะคะเราก็เราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยตายแล้วฉันขาดวิตามินดีฉันจะต้องไปเสริมวิตามินดีเยอะขึ้นแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่เจาะเราไม่รู้บางทีเราก็อาจจะไปโฟกัสแต่ในตัววิตามินที่บางทีเรามีเพียงพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ละเลยตัววิตามินที่เราขาดนะทีนี้อ่ะมาดูในหัวข้อว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะกินวิตามินอ่ะตอนไหนอ่ะดีที่สุดนะคะคำตอบนะคำตอบก็คือว่าขึ้นอยู่กับชนิดปริมาณด้วยของสารอาหารนั่นก็คือวิตามินเกลือแร่และกรดไขมันที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะเช่นยกตัวอย่างสมมุติว่าเราต้องการกินวิตามินที่ละลายน้ำเนี่ยอันเนี้ยง่ายก็คือว่าเราต้องดื่มน้ำตามให้เยอะอย่างแรกนะคะ เราจะกินช่วงไหนช่วงช่วงท้องว่างหรือช่วงหลังอาหารดีกว่ากันคือถ้าเกิดว่าเรากินช่วงท้องว่างดื่มน้ำให้เยอะนะคะวิตามินที่ละลายในในน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะดูดซึมได้ถูกปะเพราะว่ามันไม่ต้องมันไม่ต้องมีไขมันนะคะแต่แต่ถ้าเกิดว่าเรากินช่วงหลังอาหารได้ไหมคะอย่างวิตามิน B complex หรือว่าวิตามิน C อย่างเงี้ยหรือจะกินแบบหลังอาหารแล้วก็กินวิตามินเลยได้ไหมอันเนี้ยก็คือก็ไม่ได้มีข้อห้ามเช่นเดียวกันเก็ตนะเออสรุปก็คือว่าถ้าเป็นในกลุ่มของวิตามินที่ละลายได้ในน้ำก็คือในกลุ่มของวิตามิน C กับวิตามิน B เนี่ยนะคะ เราจะกินช่วงเวลาไหนก็ได้ นะคะทั้งหลังอาหารหรือช่วงท้องว่างก็ได้นะคะ มันสามารถดูดซึมได้เพราะว่ามันใช้น้ำในการละลายแต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมดื่มน้ำตามให้เพียงพอนะอย่างที่สองนะคะสำหรับใครที่กินมัลติวิตามินนะคะหรือว่าวิตามินรวมเอาง่ายๆนะกินยังไงคะวิตามินรวมนะคะวิตามินรวมในที่นี้ก็คือว่าเป็นวิตามินที่แบบมีหลายๆตัวบางทีพวกเราไปดูตามร้านยาพวกเราจะเห็น A ถึง Z ถูกปะก็คือไล่มาแบบทุกวิตามินทั้งเกลือแร่แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีแค่วิตามินกับเกลือแร่เลยเนาะแต่ว่ามันจะเยอะมากอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะซึ่งก็แบบว่ามันก็มีทั้งข้อดีและและข้อด้อยเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะคือถ้ามันครบทุกตัวร่างกายเราอะนะถ้าจะให้ดีก็คือมันควรจะแบบ personalize ว่าแบบเฮ้ยร่างกายเราอะมันขาดตัวไหนเราก็ไปเติมตัวนั้นถูกไหมเพราะตัวอื่นเราได้จากอาหารปกติที่เรากินอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากินวิตามิน A ถึง Z ไปเลยนะคะข้อดีอันที่หนึ่งก็คือเราได้วิตามินและเกลือแร่ครบอันที่อันอันที่สองก็คือ ไม่รู้เป็นข้อดีหรือเปล่านะ ก็คือเราคิดว่าโอเคเนี่ยฉันก็แบบว่าอย่างน้อยก็ได้บ้าง แต่ว่ามาดูข้อด้อยกันบ้าง ข้อด้อยก็คือส่วนใหญ่นะหมอพูดถึงส่วนใหญ่ไม่ได้เจาะจงยี่ห้อนะ แต่ไปดูก็คือว่าเอ่อส่วนใหญ่แล้วอ่ะปริมาณที่กินเนี่ยนะคะ มันมักจะเป็นปริมาณที่น้อย ที่บางทีเข้าไปก็จะแบบว่าไม่หือไม่อืออะไรกับร่างกายเรานะคะ ก็คือแบบว่าเข้าไปแล้วฮะที่กินแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะปริมาณอย่างละน้อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยเหมือนเป็นออเดิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เรารู้สึกสบายใจได้กินแล้วนะเธอโอเคเธอสบายใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าเราดูปริมาณแบบเทียบในส่วนเขาจะเขียนไว้ว่า อาร์ ดี เอ นะคะเขาจะเขียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ ดี เอ ก็คือปริมาณที่ร่างกายควรจะได้รับวิตามินนั้นๆในแต่ละวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าได้รับเพียงพอในแต่ละวันแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ ดี เอ เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้เพียงพอสำหรับสุขภาพที่ยอดเยี่ยมก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นปริมาณที่ทำให้เราอ่ะไม่เกิดการเจ็บป่วยจากการขาดวิตามินและสารอาหารเกลือแร่นั้นๆใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ ดี เอ นี่ก็คือ หกสิบ มิลลิกรัมเนี่ยก็ได้ครบฉันไม่เป็นเลือดออกตามไรฟันแน่นอนนะแต่ถามว่าโดสแบบนี้จะป้องกันไวรัสไวรัสอะไรกับเขาได้ไหมเพราะฉะนั้นก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกินอะไรเราจะกินเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ว่าเราต้องการให้ ผลลัพธ์เนี่ยมันช่วยเรื่องไหนโอเคไหมและข้อด้อยอันที่สองของการกินมัลติวิตามินยกตัวอย่างวิตามินซีเมื่อกี้อีกเหมือนกันในในมัลติวิตามินหนึ่งอันจะมีวิตามินซีอยู่หกสิบมิลลิกรัม อ่าสมมุตินะคะแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะแต่ทำไมหมอถึงยกตัวเลขหกสิบเพราะว่ามันเป็นปริมาณสูงสุดละที่อย.เขากำหนดไว้นะคะให้มีวางขายได้ในรูปแบบของอาหารเสริมนะคะถ้ามากกว่านี้ต้องขึ้นทะเบียนเป็นยาละนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออย่างเช่นสมมุติว่ามัลติวิตามินเนี่ยนะคะมีอยู่หกสิบมิลลิกรัมแต่ทีเนี้ยในนี้นะมันจะมีวิตามินตุ๊ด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 อีกเยอะมากที่ถ้าเรามาโฟกัสว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ กินสิบเม็ดไปเลยจะได้วิตามินซีหกร้อยมิลลิกรัมปรากฏว่าเราก็จะได้วิตามินพวกนี้นะคะที่มันแพ็คมาด้วยกันเนี่ยเพิ่มไปอีกสิบเท่าด้วยนะคะซึ่งบางอย่างที่มันเป็นพวก minerals นะ minerals พวก trace mineral ก็คือพวกเกลือแร่ต่างๆที่แบบเราต้องการ มันก็จะได้เพิ่มมาเป็นสิบเท่านะคะหรือบางทีอย่างวิตามินบางตัวนะที่ถ้าได้เยอะเกินไปแล้วมันก็จะเกิดเป็น toxic กับร่างกายได้อย่างวิตามิน A อย่างเงี้ยนะ วิตามินตัวอื่นไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ถ้าวิตามิน A ได้เยอะจนเกินเกินไปนะคะในที่นี้หมายถึงว่าเป็นแบบ หมื่นหมื่น ไอ ยู อะไรอย่างเงี้ยนะคะวิตามิน A นะไม่ได้พูดถึงวิตามินที่ละลายในไขมันตัวอื่นนะมันก็อาจจะทำให้เกิดแบบ toxic ได้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นข้อด้อยของมัลติวิตามินนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่ะจะกินวิตามินอะไรเนี่ยนะคะเราก็จะต้องพิจารณาให้มันแบบทั้งสองด้านมีข้อดีแล้วมีข้อด้อยอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะวิธีการในการกินมัลติวิตามินล่ะกินยังไงจ๊ะ ถ้าจะให้ดีนะคะก็คือกินหลังอาหาร ในนี้มันจะมีทั้งนะวิตามินที่ละลายน้ำและวิตามินที่ละลายในไขมัน ในเมื่อวิตามินที่ละลายน้ำเนี่ยเรากินช่วงท้องว่างก็ได้ช่วงหลังกินข้าวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันกินตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็มากินหลังอาหารสิเพราะว่าหลังอาหารเนี่ยในอาหารมันมีไขมันถูกไหมตัวไขมันมันจะเป็นตัวช่วยทำละลายวิตามินได้ดีมากนะคะ มีการดูดซึมวิตามินที่ดีโดยที่เราก็แค่อาศัยช่วงเวลาแค่เลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเรื่องของการกินวิตามินก็คือกินหลังอาหารนะ มันก็จะมีตัวไขมันในอาหารเนี่ยช่วยละลายวิตามินที่เรากินเข้าไป ร่างกายก็จะได้รับการดูดซึมวิตามินได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่มาที่ว่าทำไมหลายๆไลฟ์เนี่ยหมอมักจะให้คำตอบสั้นๆว่ากินหลังอาหารนะคะกินหลังอาหารนะคะ ก็นี่คือเหตุผลนะคะว่ามันจะมีตัวช่วยละลายแล้วแล้ววิตามินหลายๆตัวเนี่ยโดยตัวมันเองเดี่ยวๆนะคะ บางทีมันก็อาจจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ได้แบบไม่เต็มที่ มันก็ต้องมีบริวารนะจ๊ะมาช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือข้อดีนะคะที่ เราเลือกกินวิตามินในช่วงหลังอาหารโอเคไหมอันนี้เรามาดูวิตามินที่ละลายในไขมันกันบ้าง วิตามินที่ละลายในไขมันมีอะไรบ้างนะ A D E K นะ วิตามิน A ส่วนใหญ่เราจะกินในในรูปแบบของแคโรทีนอยด์นะคะ ก็อยู่ในแครอทนะคะ พวกนี้พวกผักผลไม้ที่ออกสีส้มๆ เราไม่ได้กินวิตามิน A ในรูปแบบของกรดวิตามิน A นะ เพราะว่ามัน toxic ง่ายต่อร่างกายนะคะ เราจะกินในรูปแบบของแคโรทีนอยด์นะคะ ส่วนวิตามินดีนะคะ วิตามินดีได้มาจากหนึ่งก็คือแสงแดด สอง ได้มาจากอาหาร อาหารกลุ่มไหนที่มีวิตามินดีคะ ก็คือในกลุ่มของพวกน้ำมันตับปลานะ ในกลุ่มของไข่แดงนะคะ หรือว่าปลาที่มีไขมันสูงๆ อย่างเช่นพวกปลาแซลมอน วิตามิน E นะคะ วิตามิน E เนี่ยหลายๆคนก็จะกินเพื่อช่วยเรื่องผิว ถูกว่าวิตามิน E เนี่ยมันเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบดีงามมากนะคะ มันช่วยในเรื่องของ antioxidant ทางร่างกายแหละเนาะ ส่วนวิตามิน K ก็มี เค วัน เค ทู แล้วแต่มันจะป้องกันในเรื่องเอ่อของแบบเอ่อถ้าเกิดว่าเราขาดนะคะ มันก็จะทำให้แบบมีภาวะเลือดหยุดยากอะไรเงี้ย หรือภาวะเรื่องเรื่องของกระดูกได้นะขึ้นอยู่กับว่าขาดวิตามิน เค หนึ่ง เค สอง หรือมันมีโอ้มันมีหลาย K มากนะ เอ่อทีนี้ A D E K เนี่ยก็เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ เช่นสมมุติว่าใครที่ต้องการกินวิตามิน D เพื่อที่จะเสริมภูมิต้านทาน วิตามิน D ที่เลือกก็ต้องเป็นวิตามิน ดี สาม ถูกปะถ้าให้เทียบเลือกระหว่างกินวิตามินละลายในไขมันช่วงท้องว่างกับหลังอาหาร จงเอามากินหลังอาหารค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเรากินช่วงท้องว่างอาจจะต้องแบบมีน้ำมันอย่างอื่นไปช่วยทำละลายมันก็จะดีขึ้นเนาะแต่กินหลังอาหารดีกว่านะ พวกเราไม่อย่างนั้นแล้วอะหลายๆคนในนี้คือทำ fasting อยู่ไง เพิ่ม immune ยกระดับในเรื่องของภูมิต้านทานขึ้นมาด้วย ดูแลในเรื่องของลดน้ำหนักด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหมอก็เลยแนะนำว่าตัวทำละลายที่ดีก็คือไขมันในอาหาร เพราะฉะนั้นจงกินวิตามิน A D E K อะในมื้ออาหารหรือหลังมื้ออาหาร โอเคไหมมาดูในเรื่องของวิตามิน C กับ ธาตุเหล็กกันบ้างพวกเรา ถ้าใครกินทั้งวิตามินซีและธาตุเหล็กอยู่แล้วเนี่ยนะ แนะนำว่าควรจะเอามากินคู่กัน เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น แต่นะถ้าเกิดว่าใครที่กินแคลเซียมอยู่แล้วต้องกินธาตุเหล็กด้วยนะคะ ห้ามกินแคลเซียมกับธาตุเหล็กนะ มันจะไปยับยั้งการดูดซึมกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กินแคลเซียมและต้องกินธาตุเหล็กนะคะ จงกินห่างกันคนละมื้ออาหารไปเลย เช่นสมมุติว่ากินธาตุเหล็กตอนมื้อเที่ยงหรือมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังอาหาร ตอนตอนกลางวันไปละ ตอนเย็นค่อยไปกินแคลเซียมโอเคไหมคือเอาง่ายในกลุ่มของวิตามินที่ละลายในในไขมันนะคะ ในกลุ่มนี้นะ มันจะเป็นกลุ่มที่แบบว่า super antioxidant นะคะ โดยส่วนใหญ่ของมันทั้ง A ทั้ง D ทั้ง D ทั้ง E เนี่ยนะคะ หน้าที่ของมันก็คือแบบป้องกันป้องกันได้หลายอย่าง ป้องกันไวรัส ป้องกันเอ่อเพิ่มภูมิต้านทานนะคะ จนถึงในเรื่องของป้องกันในเรื่องของมะเร็งบางชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเอ่อเวลาที่เรากินเนี่ย A D E K เนี่ยเราก็ควรที่จะกินปริมาณไขมันเนี่ยให้เพียงพอเพื่อที่เราจะได้ไปทำละลายวิตามินพวกนี้ด้วยนะ โดยเฉพาะเหมือนอย่างแบบ เอ่ออย่างวิตามินดีอย่างนี้นะคะ อย่างวิตามินดีเนี่ยนะคะ หลายๆคนงั้นก็ไปแบบตากแดดก็พอแล้วสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อมันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้วิตามินดีเนี่ยมีปริมาณที่เพียงพอในร่างกายของเรา มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของระยะเวลาในการที่เราจะรับแสงแดด มันขึ้นอยู่กับไขมันในร่างกายที่เรามีด้วยจ้ะ เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยมันสร้างมาจากอะไร มันสร้างมาจากตัวไขมัน เออเวลาที่ได้เจอ ยู วี ใช่ไหม ก็มาเจอกับร่างกายเราใช่ไหม คือเวลาที่แบบว่าเราอยู่กลางแดดเนี่ยนะ ร่างกายเนี่ยจะใช้ไขมันที่มันอยู่ที่ผิวหนังเรานะคะ ผิวหนังเรามีไขมัน เพราะฉะนั้นเราอ่ะก็ต้องกินไขมันดีเข้าไปในปริมาณที่เพียงพอด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเรามีมีวัตถุดิบน้อย การเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันก็จะน้อยนะคะ เราใช้เวลานานไหมประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ตัวนี้เราก็จะได้รับปริมาณวิตามินดีเนี่ยประมาณวันละหมื่น ไอ ยู อยู่แล้วนะคะ หมื่นถึง สองหมื่น International Unit ต่อวันอยู่แล้วเนี่ยนะ แต่วิตามินดีเนี่ยเวลาที่ร่างกายได้รับนะ อันนี้เล่าให้ฟังแถมนะ ก็คือพอได้รับจากแสงแดดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนนะจาก ไขมันในผิวหนังเราเนี่ยเป็นวิตามินที่เอ่อ active อีกรูปแบบหนึ่งส่งไปตามกระแสเลือดไปที่ตับนะ แล้วตับเนี่ยก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเปลี่ยนจากวิตามินดีตัวแรกเป็นวิตามินดีตัวที่สองนะคะ แล้ววิตามินดีตัวที่สองก็ออกไปเดินทางออกไป จากตับสู่ไตอีกรอบนึงนะคะ ไปที่ไต เพราะฉะนั้นไตก็จะเปลี่ยนวิตามินดีตัวที่สองเป็นวิตามินดีตัวที่สาม ซึ่งเป็นตัวที่ร่างกายอาจจะเอาไปใช้ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราเห็นไหมว่า กว่าร่างกายจะสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นมาใช้ได้เพียงพอต้องผ่านอวัยวะถึงสามอวัยวะนะคะ นั่นก็คือผิวหนังตับและไตขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลย แล้ววิตามินตัวที่ active ก็คือ ดี สาม นะพวกเรา นี่คือ ดี สาม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยากรับวิตามินดีที่เพียงพอเราก็อาจจะต้องกินมันเข้าไปจ้ะ โดสโดยทั่วไปเนี่ยนะ มันจะแนะนำว่าควรกิน สองพัน international unit แต่ทุกวันนี้เราต้องการที่จะเสริมภูมิต้านทานถูกปะเพราะฉะนั้นหมอก็แนะนำว่านะคะให้ให้กินอยู่ที่ ห้าพัน international unit ต่อวันนะคะ วิตามิน ดี สาม เนี่ยชื่อเขาจะชื่อว่าแคลซิไตออลหรืออีกชื่อหนึ่งมีมีหลายชื่อ ชื่อโครงสร้างทางเคมีคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ไดไฮดรอกซีโคลีแคลซิเฟอรอลกินประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน ไอ ยู ต่อวันนะคะ ข้อดีของวิตามินดีคืออะไรรู้ป่ะหนึ่งก็คือมันจะช่วยทำให้กระดูกไม่พรุนเนาะ ก็คือช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียม การที่เรามีวิตามินดีที่เพียงพอในแต่ละวันเนี่ยมันจะช่วยทำให้แคลเซียมดูดซึมได้มากถึง ยี่สิบ เท่า เพราะฉะนั้นใครที่แบบต่อให้กินแคลเซียมกินเอากินเอา แต่ถ้าวิตามินดีในร่างกายมันต่ำมากเนี่ยแคลเซียมก็ไม่เข้าร่างนะจ๊ะ คือกินเข้าไปก็จะถ่ายออกมานะ เพราะว่ามันไม่มีตัวดูดซึม ก็เดี๋ยวเราเจอกันจันทร์อังคารศุกร์สองทุ่มนะนี่บ๊ายบายจ้า